สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งหน่วยการเรียนรู้เลขยกกำลัง เรื่องการคูณเลขยกกำลังครับ โดยตัวชี้วัดที่เราจะใช้คือ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ม หนึ่งทับสอง เข้าใจและใช้สมบัติของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์และปัญหาในชีวิตจริงครับ เรามาดูกันเลยนะครับเรื่องของการเรื่องของการคูณจำนวนเลขยกกำลังรอบที่แล้วที่เราเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบนั้น จะได้ใช้ในบทนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้ทำความให้ทำความเข้าใจเรื่องการแยกตัวประกอบให้ชัดเจน ตอนนี้เราจะมีสิ่งที่เรียกว่าสามยกกำลังสี่คูณกับสามยกกำลังสามจากโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนแยกออกมาเป็นตัวเป็นแบบเลขที่ไม่ใช่เลขยกเลขยกกำลังครับคือแยกเป็นตัวประกอบมาจะได้ดังนี้ ก็คือมีเลขสามคูณกันทั้งหมดสี่ตัวคูณกับเลขสามที่มีที่คูณกันทั้งหมดสามตัวครับที่ครูจะเน้นสีไว้เห็นไหมครับ สามกำลังสี่ก็คือสาม สี่ตัวสามกำลังสามคือสาม สามตัวสองตัวนี้คูณกันด้วยเครื่องหมายคูณสีดำครับ ส่วนสีส้มมาจากส่วนแรกส่วนสีฟ้ามาจากส่วนหลัง หลังจากตอนนี้เราสามารถตอบได้แล้วว่าเดี๋ยวถ้าเราจับทำเป็นเลขยกกำลังอีกครั้งจะต้องเป็นสามยกกำลังเท่าไหร่ครับ สี่ ห้า หก เจ็ดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า สามยกกำลังสี่คูณสามยกกำลังสามจะได้เท่ากับสามยกกำลังเจ็ดครับ ตัวอย่างต่อมา ลบห้ายกกำลังสามคูณกับลบห้ายกกำลังสอง ทำการแตกออกมาเป็นทำการแตกออกมาครับจะได้อย่างนี้คือลบห้าสามตัวคูณกับลบห้าสองตัวที่เป็นสีฟ้า คราวนี้พอรวบทั้งหมด จะมีลบห้าทั้งหมดกี่ตัวครับ ลบห้ายกกำลังห้าครับ ก็คือมีห้าตัว อีกอันหนึ่งครับ x กำลังสี่จุดนี่คือเครื่องหมายคูณนะครับถ้าครูครูไม่อยากใช้เครื่องหมายคูณเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปสับสนกับตัว x ครูก็เลยใช้เครื่องหมายจุดที่ที่เป็นจุดตัวนี้ไม่ใช่แบบจุดทศนิยมทศนิยมนะครับเป็นจุดที่ลอยขึ้นมาอยู่ตรงกลาง อันนี้จะแปลว่า x กำลังสี่คูณ x ครับ อันนี้ x ยกกำลังอะไรครับ ถ้าไม่เขียนแปลว่ายกกำลัง หนึ่งนะครับไม่ใช่ศูนย์นะ เพราะฉะนั้นครูก็ทำการแตกออกมา x สีส้มสี่ตัวเพราะว่ายกกำลังสี่คูณกับ x ยกกำลังหนึ่งก็คือหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสุดท้ายจะมี x ทั้งหมด ห้าตัวใช่ไหมครับก็จะเขียนว่า สิ้นสิ้นสุดจะได้ x ยกกำลังห้าครับ จากตรงนี้อย่างที่เราเห็นครับเราเรียนเรื่องการคูณเลขยกกำลังถูกไหมครับ เราเลขยกกำลังสองตัวคูณกัน คูณกันของเลขยกกำลังสองตัวเพราะฉะนั้นการที่มันคูณนี้มันเสมือนกับเอายกเอา เลขยกกำลังมาทำการ บวกกันถูกไหมครับนี่สามกำลังสี่ สามกำลังสามได้สามกำลังเจ็ด ลบห้ากำลังสามลบห้ากำลังสองได้ลบห้ากำลังห้า x กำลังสี่ x กำลังหนึ่งรวมกัน x กำลังห้าครับฉะนั้นคุณจึงทำการ สรุปได้เลยว่า ถ้าเกิดเป็นเลขยกกำลังสองตัวที่ฐานเหมือนกันเอามาคูณกันให้เอาให้เอากำลังนั้นมาบวกกันได้เลยครับจะได้คำตอบทันที ดังนี้นะครับ a กำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m บวก n นะครับ เดี๋ยวเรา ตัวอย่างอื่นเพิ่มเติมครับ สองกำลังสี่คูณสองกำลังห้า ก็คือเอาสองกำลังสี่บวกห้า ได้เท่ากับสองกำลังเก้าครับ ลบสองกำลังห้าคูณกับลบสองกำลังลบสอง ก็จะได้ว่า ลบสองกำลังห้าบวกกับลบสองนะครับ คือตัวนี้เอามาคูณกันก็จริงแต่ว่าตรงนี้กำลังเราเอามาบวกแต่ว่าเผอิญตัวนี้มันเป็นติดลบครับเพราะงั้นเครื่องหมายจะต้องคงเดิมไว้ เพราะฉะนั้นมีเงินอยู่ห้าบาทเป็นหนี้สองบาทจะต้องเป็นหนี้หรือเหลือเงินครับ เหลือเงินใช่ไหมครับเหลือเงินสามบาทก็คือลบสองยกกำลังสามครับ อันนี้บ้างครับ เมื่อกี้ครูพูดถึงกรณีที่มีแค่สองชุดอย่างเดียว คือมีตัวเลขยกกำลังสองตัวคูณกันถ้าเกิดสามตัวคูณกันนะครับจะทำอย่างไร ก็ทำตามนี้ได้เลยครับก็คือจับกำลังมา บวกกันทั้งหมดเพราะว่าตราบเท่าที่ฐานมันเหมือนกันฐานมันเป็น a หมดเลยสามตัวแล้วก็จับฐานมันรวบเป็น a ตัวเดียวแล้วกำลังทั้งหมดมาบวกกันครับ ก็เป็นหกบวกกับสามบวกกับห้าก็ได้ดังนี้ ก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลังสิบสี่ครับ ต่อไปตัวอย่างที่ตัวอย่างที่สี่ กรณีนี้ถ้าเกิดเลขฐานมันมีไม่เท่ากันนะครับถ้าเกิดกรณีไม่เท่ากันเช่นกรณีนี้มันเป็นลบสามกำลังสองคูณกับลบสามกำลังสามคูณกับลบสองกำลังลบสองครับ ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ให้เอาเฉพาะตัวที่ฐานเหมือนกันทำกันครับเฉพาะตัวที่ฐานเหมือนกันในที่นี้ก็คือลบสามกับลบสาม อันนี้เป็นลบสองเพราะฉะนั้นเลขฐานไม่ใช่ครับ เลขตัวที่อยู่เลขตัวที่ใช้ยกกำลังมันเอามารวมกันไม่ได้เพราะว่าฐานมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า เอาเฉพาะลบสามนี้กำลังมาบวกกันครับ ก็กำลังลบสามกลายเป็นสองลบสามยกกำลังสองบวกสามครับส่วนก้อนนี้คงเดิมไม่ต้องไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงใดๆ ตรงนี้เราก็ทำการบวกจนสิ้นสุดครับก็จะได้ลบสามกำลังห้าคูณลบสองกำลังสองกำลังลบสองครับ ตัวอย่างถัดไปครับ กรณีนี้ถ้ามันมีเลขฐานเหมือนกันเป็นคู่คู่ เราก็จับทำเป็นคู่คู่ครับ จะเห็นว่าลบสี่ กับลบลบสี่กำลังสามกับลบสี่กำลังห้ามีฐานเดียวมีฐานเท่ากันสี่กำลังหนึ่งกับสี่กำลังลบสามมีฐานเท่ากันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาคู่นี้มาทำการบวกกันแต่ละคู่ครับ ก็จะได้ว่า ลบสี่กำลังสามบวกห้าครับแล้วก็สี่กำลังหนึ่ง บวกกับลบสาม ตรงนี้ก็จะได้ลบสี่กำลัง แปดครับตรงนี้จะได้สี่กำลัง ลบสองครับแบบนี้ ตัวอย่างสุดท้ายครับยาวหน่อย เหมือนเดิมครับให้ทำการจับคู่ตัวที่เลขฐาน <coughs> จับคู่ตัวที่เลขฐานเท่ากันครับ ก็จะได้ดังนี้ตามที่ครูมาร์คสีไว้ ก็คือฐาน x ก็ทำกับฐาน x ฐาน y ทำกับฐาน y ครับ เพราะฉะนั้น x กำลังสองกำลังสามกำลังหนึ่งก็เอากำลังมาบวกกัน y กำลังศูนย์ ก็เอาบวกกับ y กำลังบวกกับกำลังสามได้เลยนะครับก็คือถึงมันจะเป็นศูนย์อย่างไรสุดท้ายคำสั่งคือมันคูณกันต้องใช้กันก็ใช้การที่เอากำลังมาบวกกันครับจะได้ดังต่อไปนี้ ก็ได้ x กำลังสองบวกสามบวกหนึ่งคูณกับ y กำลังศูนย์บวกสามครับ ก็จะได้ x กำลัง หกคูณกับ y กำลังสามครับ ศูนย์บวกสามก็ได้สาม อ่านะครับนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดใน Google Form ด้านล่างด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ